ส่วนเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมพี่บ๊อบพี่เอก
ครับ
เก๋มากๆ
โอ้โหชอบเลยแหละเพราะว่าผมมีลูกชายเยอะ
ค่ะ
อยากให้เกิดวัฒนธรรมแบบนี้มากๆ
อื มประเด็นที่พูดถึงเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นเจ้าสาวยุคใหม่ค่ะเจ้าสาวปี สองพันยี่สิบสอง หอบขันหมากค่ะมูลค่า สิบสอง ล้านไปขอเจ้าบ่าวเองนะคะเรื่องนี้หลายคนพูดถึงกันเยอะเรามีภาพด้วยนะให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ คุณผู้ชมคือบรรยากาศสนุกสนานยิ้มหัวเราะร่าเริงตั้งแต่เดินมาเลยนะ
คือจริงๆปกติเนี่ยธรรมเนียมแบบนี้เนี่ยต้องเป็นเจ้าบ่าวถูกไหม
ค่ะ ใช
อันนี้คือขบวนขันหมาก
่ ขบวนขันหมากเจ้าสาวคนที่ใส่ใส่ชุดสีเงินคนนี้คือเจ้าสาวแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นเพื่อนเจ้าสาวหมดเลยนะคะ
ครับ อืม
อืม
มากันแบบนี้คุณผู้ชมบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานคึกคักทีเดียวสำหรับนางสาวพิชยาพาโนมัยหรือว่าใบหลิวอายุ สามสิบสาม ปีที่ตั้งขบวนขันหมากพร้อมกับสินสอดทองมั่นมูลค่ารวมกว่า สิบสอง ล้านบาทไปเลยค่ะมีเงินสดจำนวน สอง ล้านบาทเครื่องเพชรแล้วก็ทองคำรวมมูลค่า ห้าแสน บาทยังมีอีกนะคะโฉนดที่ดินที่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นเนื้อที่ ห้า ไร่มูลค่า ห้าแสน บาทแล้วก็มีรถเก๋งยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซีรีส์สามป้ายแดงราคา สองล้านแปดแสน บาทพร้อมกับบ้านค่ะแล้วก็ที่ดินในหมู่บ้านพาพิรมจำนวนหนึ่งหลังราคา เจ็ด ล้านบาทจุกๆนะ คือพร้อมหอบตัวเจ้าบ่าวไปอยู่ได้เลยเนี่ยมีทุกอย่างมีทั้งเงินทั้งทองที่ดินแล้วก็มีบ้านมีรถด้วยนะคะยกขบวนขันหมากแห่เข้าไปสู่ขอเจ้าบ่าวก็คือนายพานุพงศ์เทพาจันนรักษ์ค่ะหรือว่านิกกี้อายุ
ครับ
สามสิบสาม ปีอายุเท่ากันเลยนะ
นิก นิกกี้ไปทำบุญด้วยอะไรมา
อืม
พี่บ๊อบต้องไปถามแล้วเพราะว่าลูกชายพี่บ๊อบเยอะว่าทำยังไง
เออ เออ
เนี่ยแล้วเขาก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่ากว่าที่จะไปเจอหน้าเจ้าบ่าวเนี่ยเพื่อนเจ้าบ่าวก็ไม่เบาเหมือนกัน
ครับ
ตั้งประตูเงินประตูทองห้าชั้นเลยทีเดียว
อืม
เล่นเอาเจ้าสาวเต้นจนเหงื่อแตกคุณผู้ชมงานมงคลสมรสครั้งนี้จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแล้วก็แสดงสินค้านานาชาติขอนแก่น
อืม
ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะคะแล้วเขาก็มีการถือฤกษ์มงคลถือเวลาดี แปดโมงเช้า ยี่สิบเก้า นาทีเมื่อวานนี้นางสาวพิชยาเจ้าสาวเนี่ยเขาก็เปิดเผยกับทีมข่าวค่ะบอกว่าที่ยกขบวนขันหมากมาขอเจ้าบ่าวเนี่ยเป็นเพราะว่าอยากให้เป็นเซอร์ไพรส์แก่ฝ่ายชายโดยได้ปรึกษาญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายแล้วโดยทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้ขัดข้องหรือว่าติดใจอะไรเธอแล้วก็เจ้าบ่าวคบหากันมานานคบกันมานานถึงแปดปีร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาโดยตลอดนะคะส่วนสินสอดทองมั่นทุกบาททุกสตางค์นี่พี่บ๊อบถามนะ
ครับ
ว่าเป็นของเธอเองหรือเปล่าเขาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยช่วยกันหามาแล้วก็เก็บหอมรอมริบมานะคะ
อ๋อเงินของเราเงินของ
อืม
รวม
ทั้งคู่ทั้ง
เรา
กัน
คู่
แต่ว่าขอปรับเปลี่ยนประเพณีฝ่ายชายไม่ได้แห่สินสอดทองมั่นมาขอฝ่ายเจ้าสาว
ใช่ ใช่เป็น
ครับ
แต่ขอเป็นเจ้าสาวสลับกันหน่อยอ่า
เจ้าสาวไปขอ อ่าไปฟังเสียงเจ้าสาวกันหน่อยค่ะ
ผู้ชายก็ไม่ยอมขอสักที เราก็เลยตัดสินใจที่จะยกขันหมากมาขอผู้ชาย โดยมีการปรึกษาแม่ทั้งสองฝ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งที่เหตุผลครั้งนี้ก็คือเพื่อนเราทุกคนที่อยู่ด้านหน้า ก็ยังโสด เราจึงรู้สึกว่าไม่อยากรอแล้ว ไม่อยากรอแบบนี้ เราเลยก็ยกขบวนขันหมากไปขอผู้ชายเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะเนี่ยแหละเหตุผลชัดเจนก็เจ้าบ่าวไม่มาขอสักทีไง
จริงๆเนี่ยเมื่อสักครู่ที่เราปล่อยให้ดูบรรยากาศตอนที่ขบวน
เออ
ค่ะ
ขันหมากมานะ
อืม
แล้วก็น้องเฟรนช์ฟรายเล่าจริงๆตัดที่น้องเฟรนช์ฟรายเล่าไปได้เลยนะ
ค่ะ
แล้วปล่อยเสียงเจ้าสาวเมื่อครู่เนี่ย
แค่นี้เลย
คือตอบโจทย์ชัดเจน
ชัดมาก
ว่าไม่มาขอสักที มันก็เลยเป็นที่มาเลยนะ
และ ปรึกษากันแล้วนะ
ครับ
ปรึกษาญาติปรึกษาแต่ไม่แน่ใจว่าเจ้าบ่าวรู้ไหมว่าเงินที่เราเก็บหอมรอมริบด้วยกันมาเนี่ยอ๋อเอามาสู่ขอฉันเหรอ
ผู้ใหญ่เรียบร้อย
รู้ละมั้ง
เออก็ต้องคุยกันแหละนะคะ
น่ารักน่ารักนะ
แต่ว่าเนี่ยโอ้โหชัดเจนคุณผู้ชมแล้วก็เข้าใจนะว่ากลุ่มเพื่อนทั้งหมดเนี่ยโสดก็อยากจะเป็นคนแรกไงที่ได้แต่งงานนะนะคุณผู้ชมบรรยากาศสนุกสนานทีเดียว
เจ้าบ่าวเราว่ายังไงบ้าง
เจ้าบ่าวเนี่ยเขาก็พูดสั้นๆเลยพี่เอกบอกว่ารู้สึกตันตื้นตันใจรู้สึกตื้นตันใจอย่างมากที่เจ้าสาวมาขอแต่งงานในวันนี้
ครับ
เรื่องแต่งงานก็คุยกันมาตลอดแต่ไม่คิดว่าฝ่ายหญิงเนี่ยจะจัดการได้รวดเร็วปานชนี้
อ๋อคุยกันอยู่แล้ว
แต่ใช่คุยกันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะเขาบอกคือไม่ใช่อะไรหรอกไม่ใช่เรื่องสินสอดเงินทองไม่ใช่เรื่องใครจะมาขอใครก่อนแต่ความรักเนี่ยแหละที่มีให้กันเพราะว่าเรารักกันเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีเหตุผลอะไรมากมาย
เออ อ่
อื
โอ้โหหล่อเนาะจบหล่อ
า
มสุดยอดเลยอ่ะเอ๊ะมีภาพตอนสวมแหวนไม่ได้อยากเห็นจังเลย
เนาะ นี่ไงเมื่อกี้
นี่ไงนี่ไงนี่ไงปิดท้าย
ไม่คือจังหวะจังหวะที่ที่เขาทำทั้งหมดใช่ไหมฝ่ายฝ่ายหญิงไปอยู่แทนฝ่ายชาย
ค่ะ ใช่ขบวนขันหมาก
ฝ่ายชายอยู่แทนฝ่ายหญิงถูกไหมกว่าจะมาถึง
ค่ะ อ่าแล้วใครสวมแหวนใช่ไหม
ก็เลยอยากรู้ตอนสวมแหวน
อ่า
ผู้ชายสวมแหวนให้ผู้หญิง
อ๋อเหรอ
อ่าแต่ที่สำคัญคือผมรู้แล้วบ้านเนี้ย ใครน่าจะเป็นใหญ่และใครน่าจะเฝ้าด้านการเงิน
ใครเป็นใหญ่
เพราะว่าไม่ว่าผู้ชายจะว่ายังไงก็ตามฉันมีอำนาจเต็มในการจัดการกับการเงินทั้งทั้งหมด
เออ ครับ
ฉันจะเอาไปสู่ขอเธอเนี่ยฉัน
อืม
อืม
ทำได้
นี่คือเสียงสะท้อนจากผู้มีประสบการณ์นะ
อืม อันนี้จะบอกว่าต้องต้องปลอสั้นๆว่า
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวนะจากประสบการณ์ส่วนตัว
เออ เออใช่ถูกต้องดูอิน